วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรแกงเหลืองไหลบัวกุ้ง แกงไทยเปรี้ยวแซ่บจากพริกแกง กรอบอร่อยจากไหลบัว ใส่กุ้งลงไปเพิ่มความฟินแน่นๆ เมนูนี้ทำทานได้ทั้งครอบครัวนะ ไหลบัวหาซื้อได้ง่าย ทานง่าย อากาศแบบนี้ซดน้ำแกงร้อนๆ รสมากเวอร์ พร้อมแล้วมาจดสูตรกันเลยจ้า โดยเราจะเริ่มจากการเตรียมไหลบัวกันก่อน หั่นไหลบัวให้เป็นท่อนประมาณหนึ่งนิ้ว หรือตามที่เราชอบได้เลยนะ ต่อมาตั้งน้ำในหม้อใช้ไฟปานกลาง แล้วก็ตามด้วยพริกแกงส้มใต้ คนให้พริกแกงละลายกับน้ำจ้ะ ตั้งให้น้ำเดือด ปรุงรสด้วยกะปิ เกลือ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา น้ำมะขามเปียก มะนาว จากนั้นคนให้เครื่องปรุงละลายกับน้ำแกงเลยนะ ตามด้วยไหลบัวที่เราหั่นไว้ คนให้เข้ากันดี แล้วก็ปิดท้ายด้วยกุ้ง คนให้วัตถุดิบเข้ากันดี ตั้งให้เดือดสักครู่ก็ใช้ได้แล้วจ้ะ เรียบร้อยพร้อมทานกับเมนูแกงเหลืองไหลบัวกุ้ง เจ๊บอกเลยว่าสรรพคุณไหลบัวก็เยอะๆแน่นๆเลยนะ ช่วยแก้อ่อนเพลียและบำรุงหัวใจ แถมยังมีกากใยอาหารช่วยแก้โรคท้องผูกได้ด้วย หาซื้อง่ายราคาไม่แพง รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมแชร์สูตรบอกต่อ และให้เพื่อนๆทำตามกันนะจ๊ะ เจ๊ขอตัวไปทานข้าวก่อนค่ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ